ใบเฟิร์นพัสกรก็ได้ใช้พื้นที่บนช่องทางอินสตาแกรมสตอรี่ใบเฟิร์นพัสกรเขียนร่างยาวถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งกล่าวทิ้งท้ายสั้นๆแต่ชัดเจนว่าจะขอดำเนินคดีทางกฎหมายหากยังมีการกล่าวถึงเจ้าตัวในทางเสื่อมเสียโดยมีข้อความว่าเรียน FC ที่น่ารักและไม่น่ารักของศิลปินบางท่านนะครับตอนนี้เริ่มมีการกล่าวพาดพิงถึงผมบ้างแล้วคือไม่ว่าผมจะไปเจอกับใครจะรู้จักกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของผมนะครับผมอายุ 33 แล้วมีวุฒิภาวะพอที่จะเลือกคบเพื่อนไม่ว่าคนใดก็ตามหากยังมีการจับผิดหรือกล่าวถึงผมในทาง ที่จะนำพาความเสื่อมเสียมาหาผมไม่ว่าทางใดก็ตามผมจะขออนุญาตไว้ณตรงนี้ในการรวบรวมหลักฐานและว่ากันในทางกฎหมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอปปั่นไม่ปั่นแตงโมปั่นมะพร้าวปั่นอะไรก็ตามจึงเรียนมาเพื่อทราบจะไม่ทราบก็ตามใจครับขอบคุณครับคำสาฮัมนิดาลงชื่อพักก่อนจ้า